あなたのすべて。あなたのすべて。
คุณเคยมีความคิดแบบนี้ไหม ว่าจะรีบอ่านแล็บไปทำไม อ่านตอนเช้าก็ได้ ยังไงก็คงทำแล็บไปดูหนังสือไปด้วยอยู่ดี อาจารย์คงไม่รู้หรอก
ถ้าเป็นเรา เราคงจะเลือกอ่านโพยข้อสอบก่อนชีตเรียนแน่นอน หรือถ้าไม่ทันจริง ๆ ก็อ่านแต่โพย ยังไงคะแนนที่ได้ก็ดี แถมไม่ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นด้วย
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนๆในคณะดูตั้งใจอ่านหนังสือกันจริงๆ ทั้งๆที่ขึ้นมหาลัยแล้วน่าจะเป็นอะไรที่สบาย จบไปก็เป็นทันตแพทย์เหมือนกัน จะทำให้ตัวเองเหนื่อยทำไม แต่ก่อนผมก็คิดอย่างนั้นมาตลอด จนวันหนึ่งผมได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มกับอาจารย์คลินิกท่านหนึ่ง อาจารย์ที่ผมได้มาพูดด้วยคือ อาจารย์ขวัญตา จารุอำพรพรรณ ท่านเล่าว่าแรงจูงใจที่ทำให้ท่านอยากเป็นอาจารย์ ก็คือครอบครัวที่เป็นหมอ ทำให้ท่านคุ้นเคยกับความรู้สึกที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้ท่านมีความถนัดในงานด้านนี้ และรักในการสอน ท่านคิดว่าถ้าท่านเป็นอาจารย์ ท่านจะสามารถผลิตทันตแพทย์ที่ดี และมีคุณธรรมไปรักษาคนไข้จำนวนมากขึ้นได้
อาจารย์คลินิก เป็นสายอาชีพที่ทำงานหนักมากกว่าที่ใครหลายคนคิดเอาไว้ โดยนอกจากงานที่ต้องรับผิดชอบหลักๆ คือด้านการสอนและด้านทันตกรรมแล้ว ยังต้องรับผิดชอบงานในด้านอื่นๆ ได้แก่ งานบริหาร งานวิจัย และงานดูแลนิสิต ในการสอนนั้นจะต้องสอนนิสิตทั้งความรู้ด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม ทักษะการสื่อสาร และความไม่ประมาท เพื่อป้องกันการถูกฟ้องร้อง นอกจากนี้ อาจารย์คลินิกยังเป็นวิชาชีพที่เสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องสูง เนื่องจากความผิดพลาดในการรักษาคนไข้ของนิสิต
ดังนั้น บทบาทที่สำคัญของอาจารย์คลินิก คือการเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นิสิต และการผลิตทันตแพทย์ที่เก่งและดีสู่ประเทศชาติ
ในช่วงที่ผ่านมาของชีวิต บางทีอาจารย์อ่านหนังสือถึงเช้าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วมาสอนเลยลูก ไม่ได้นอนทั้งคืน แล้วขับรถพาลูกกลับโรงเรียนเสร็จพอจอดรถถึงโรงรถอาจารย์ก็หลับอยู่ในรถเลย ไม่ได้นอนเลยอ่ะ เพราะไม่ คือกลัวว่าเมื่อไหร่นอนปั๊บแล้วมันจะหลับแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วก็สอนหนังสือไม่ได้ แล้วไม่สอนก็ไม่ได้อ่ะ สอนไม่ดีก็ไม่ได้อีกใช่ไหม ลูกศิษย์ก็ต้องมาว่าว่าอาจารย์สอนห่วยอะไรเงี้ย หนังสือก็ไม่อ่านมาอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าอาชีพอาจารย์เป็นอาชีพที่เหนื่อยค่ะแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงคือไม่ได้รับผิดชอบแค่แบบเรื่องการสอนอย่างเดียวต้องรับผิดชอบตัวนิสิตด้วยบางครั้งต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ก็คือต้องมีใจรักมากๆ
ก็ตอนแรกเหมือนกับคิดไว้ว่าแบบอาจารย์แบบไม่ได้หนักขนาดนี้ครับแต่พอมาฟังก็รู้สึกว่า มันหนักกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยแล้วแบบเหมือนกับ ที่เราเรียนแล้วแบบโดดๆไปก็เหมือนกับเราทิ้งแบบความตั้งใจที่อาจารย์สอนจะมาสอนอะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์เขาก็น่าจะเตรียมมาอย่างดีแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับสอนเราว่าให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะเอาความรู้ไปใช้ในอนาคตต่อไป
ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะเพราะนอกจากจะ save ต้อง save ตัวเอง ถ้าลูกศิษย์ทำผิดแล้วก็ต้อง save ลูกศิษย์ด้วยให้เขาจบต้องแบบดันเขาขึ้นไปแล้วก็ต้องเสียสละอดทน เพราะมันไม่ใช่มีแค่งานสอนอย่างเดียวเราก็ต้องแบบรักษาคนไข้ทำวิจัยบริหารอะไรมากมายเราก็ต้องมีใจรักก่อน
ก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่แบบต้องใช้ความใส่ใจมากๆแบบกว่าจะสร้างศิษย์ขึ้นมาได้แต่ละคนนะคะแบบมันก็ไม่ใช่ง่ายๆคือแบบต้องใช้ทั้งแบบแรงใจแรงกายอะไรขนาด อะไรประมาณนี้ค่ะ
ในสายวิชาชีพพวกแพทย์พวกทันตแพทย์อย่างเงี้ยครับมันก็ แบบคล้ายๆมันก็มีความหนักของวิชาชีพพวกนี้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งความเอาใจใส่ใช้ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่แบบบางเออวิชาชีพอื่นอาจจะไม่ต้องใช้อย่างเงี้ยครับคือวิชาชีพสายนี้มันต้องใช้เยอะกว่าอย่างอื่นอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้ามาเป็นอาจารย์สอนด้วยครับมันเหมือนเราต้องแบกรับความเป็นครูขึ้นไปอีกสถานะหนึ่งอะครับทำให้เราต้องเพิ่มความเอาใจใส่ตรงนั้นเราต้องเพิ่มความรู้ตรงนั้นเพื่อที่เราจะสามารถถ่ายทอดต่อไปได้อะไรประมาณนี้ครับ
คือได้รู้ว่าเอ่ออาจารย์ต้องแบบว่าคือหนักกว่าที่เราคิดเอาไว้มากๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าต่อจากนี้เวลาที่เราเรียนวิชาที่มีแลบหรือทำแลบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจะไม่ทำเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนทำแลบคืนนึงก็ได้แล้วไปแบบมั่วๆเอาจะแบบเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะเราจะต้องแบบ รู้ทุกอย่างให้หมดเพื่อแบบเหมือนเป็นการฝึกในอนาคตข้างหน้าขึ้นคลินิกเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอาจารย์เองก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
อาจารย์เป็นครูแพทย์ใช่ไหมคะก็ครูก็เป็นงานที่หนักแพทย์ก็เป็นงานที่หนักคือแพทย์เนี่ยคือรักษาผู้ป่วยเนี่ยก็แบบหนักอยู่แล้วพอมันเป็นครูต้องมาแบบเจอกับเด็กก่อนจะสอนเด็กให้รู้เรื่องไม่ให้ตกอะไรมันก็เป็นงานที่ยากมากค่ะ
เรารู้สึกว่าอะไรคำว่าอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่สอนหนังสืออย่างเดียวทำอย่างอื่นด้วยก็ตอนแรกก็คิดว่าอยากเป็นอาจารย์เหมือนกันแต่ว่าพอมาฟังก็แบบว่า มันมันมันเยอะมากก็ ก็คิดว่าเป็นอาชีพก็ยังน่าสนใจอยู่แต่ว่ามันต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างแบบไม่ใช่ว่าสอนนิสิตคนคนหนึ่งสอนแค่ความรู้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยต้องสอนเขาหลายอย่าง
เป็นหมอนะคะตอนตอนที่แบบเราจะเป็นหมอเราก็ต้องแบบเอานึกถึงใจคนไข้ด้วยแล้ว อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เวลาเป็นอาจารย์ก็ต้องนึกถึงใจนิสิตด้วย
กว่าจะมาเป็นอาจารย์ได้ก็เหนื่อยมากอะค่ะทั้งแบบคือเราต้องสามารถถ่ายทอดให้นิสิตเข้าใจได้และนอกจากความรู้ก็ต้องแบบแฝงคุณธรรมจริยธรรมในการเป็นหมอ ให้นิสิตเพื่อที่จะให้นิสิตเป็นหมอที่ดีไปรักษาคนไข้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ชอบปกติเป็นคนชอบฟังผู้ใหญ่พูดอยู่แล้วชอบฟังประสบการณ์ จากเขา ก็เลยแบบ ได้แง่คิดหลายๆอย่าง มองที่เรามองอาจารย์กับอาจารย์มองเราก็ มองได้หลายมุม
อืมโอเค
ก็ก็ พูดถึงการเรียนเกี่ยวกับทางด้านขึ้นคลินิกนะครับก็คิดว่า ก็คิดว่าเป็นงานที่ยากครับก็ ก็อยู่ถึงขึ้นอยู่กับความมีความเสี่ยงเกี่ยวกับทั้งคนไข้แล้วก็ตัวเราเองด้วย ก็ถือว่า
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำงาน
ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ
ไม่ประมาท
แล้วก็มีความชำนาญก่อนที่จะเริ่มทำคนไข้จริง ครับ
มีความชำนาญเนี่ยความชำนาญนะลูกมันพูดถึงในแง่ของทักษะมันต้องสะสมไปเรื่อยๆถูกไหมลูกจากคนไข้คนที่หนึ่งไปเป็นคนที่สองคนที่สามคนที่สี่แต่ความรู้นี่ต้องเติมเต็มอยู่เสมอ